ลาก็ต้องทำ
สวัสดีครับ วันนี้วันทำงานวันสุดท้าย ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปรับปรับทัวร์อีกแล้ว รอบนี้จะใช้สกูปปี้เหมือนเดิม จะไม่วิ่งยาวเหมือนเชียงใหม่
จะไปพัก พักกลางทางด้วยใช่ไหม
ฮะ
พักนอนกลางทางคืนนึงแล้วก็ค่อยขึ้นมาอีก
อ่า เดี๋ยวมึงฟังแผนกู วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ตอนเนี้ยรุ่นน้องอ่ะไอเต๋าอ่ะ บ้านมันอยู่เพชรบูรณ์ มันไปนอนรออยู่เพชรบูรณ์แล้วตอนเนี้ยมันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ท่าแดงเพชรบูรณ์ไปบ้านมันเลย ทริปนี้นอนแต่บ้านคนอื่น ท่าแดงเพชรบูรณ์ ออกจากนี่ก็ สามร้อย สามร้อยโล แต่ออกแต่บ่ายก็น่าจะถึงสักทุ่มสองทุ่ม คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดนอนท่าแดง สามร้อยโล คราวนี้วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปดจะออกจากท่าแดงไปนอนที่แพร่ แพร่ก็ประมาณสามร้อยสามสิบห้ากิโล ก็วิ่งประมาณสักเรื่อยๆอ่ะ ทั้งวันจริงๆ ถ้าวิ่งจริงๆมันครึ่งวัน สามร้อยโลเนี่ย วิ่งจริงมันแค่ครึ่งวัน
ประมาณเจ็ดชั่วโมงอ่ะตีเจ็ด
เออก็ตีไปเลยทั้งวัน ก็ถึงแพร่ ถ้าแบบ
แวะนู่นแวะนี่ใช่ไหมพี่แวะนู่นแวะนี่ปะล่ะระหว่างทางพี่จะแวะนู่นแวะนี่ไหม
เอื่อยๆนะ ฮะ อาจจะ ถ้ามันน่าสนใจอาจจะ เพราะเราจะไม่ล็อกตัวเองเยอะ เดี๋ยวจะเหนื่อย นอนที่แพร่ก็ดีลไว้แล้วแหละว่า เออ จะนอนบ้านเขาก็ได้ หรือจะแถวนั้นก็ได้
อืมไป
อยู่ทุ่งโฮ้งคืนนึง คือวันที่ยี่สิบแปด คราวนี้พอเข้าวันที่ยี่สิบเก้า คราวเนี้ยพอมันจะ มันจะเริ่มเข้าพะเยาแล้ว ไอ้เหี้ยพะเยาแม่งมีแต่เขาไอ้สัตว์ คราวนี้จะไปภูชีฟ้า
เดี๋ยวอ้อมฟ้า
แพร่ขึ้นไปภูชีฟ้า สองร้อยหกสิบห้ากิโล ระยะทางหดลงมาหน่อย เห็นไหม มันจะไม่เหนื่อย แรกๆอาจจะแบบวันละสามร้อยโล เออ วันแรกสามร้อยสองสามร้อย วันที่สองจะลดมา ลดมา เราจะเริ่มแวะ อย่างเงี้ย ภูชีฟ้าเนี่ย แต่เส้นทางอาจจะเอาเรื่องอยู่พะเยา ภูชีฟ้า
ภูเขาเยอะนี่พี่พะเยาอ่ะ
อืม นอนภูชีฟ้าคืนหนึ่ง เสร็จปุ๊บวันที่สามสิบ ออกจากภูชีฟ้าไปเชียงแสนบ้านพี่เอ็มแล้ว จะไปบ้านพี่เอ็ม ไอ้เหี้ย มีแต่พ่อเลี้ยงเมืองเหนือนี่รอต้อนรับสองที่สามที่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
อืม
ร้อยกิโล ร้อยกว่ากิโล เชียงแสน ก็เที่ยวเชียงแสนกัน นอนบ้านพี่เอ็มเลย ร้อยกว่ากิโล ที่สามสิบ วันที่สามสิบเอ็ด จะขึ้นไปด่านท่าขี้เหล็กแม่สาย จะไป ถ่ายรูปตรงนั้น
ถึงสุดแดนไอ้สุดไอ้ปลายสุดแดนสยาม
เออ จากบ้านพี่เอ็มไปก็ประมาณสี่สิบกิโล แป๊บเดียว ชั่วโมงสองชั่วโมง สกูปปี้หวดแป๊บเดียว นี่พูดเหมือนบิ๊กไบค์ไอ้เหี้ย สกูปปี้หวดแป๊บเดียวไอ้สัตว์
อย่างเชื่อเชื่อพี่
อันนี้สกูปปี้หรือข้าวเหนียว
ไอ้เหี้ย วันที่สามสิบเอ็ดอ่ะ จบทริปแล้ว ก็แผนคร่าวๆประมาณนี้ ทริปนี้ก็จะมีพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงเมืองเหนือสองท่าน รอต้อนรับเราอยู่นะ คนแรกเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู พ่อเลี้ยงกิตตินันเมืองแป้ครับ อินไอ แล้วก็พ่อเลี้ยงเอ็ม เอ็มงอวัดเสาเคียน พ่อเลี้ยงเอ็มอยู่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาแวะไปดูร้านน้องเอ็มริมโขงด้วย สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ เจ๊สมนึกต้องเข้าแล้วแหละ ก็เดี๋ยวป้อเลี้ยงเอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูปิ้ง เป็นไงแม่แม่เลี้ยงตาคีจะเป็นสปอนเซอร์ไหม
ไม่มีตังค่ะ มายินต้อนรับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวจะตัด ภาพ Google Map ให้ดูนะครับตอนนี้เสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยครับ
รบกวนโดยดิฉัน
รบกวนเลยนะ
ดิฉันเอง
ผมได้เซตเส้นทางไว้แล้ว ตอนนี้แบ่งเป็นห้า route route แรกเลยเนี่ยคือวันที่หนึ่งผมจะวิ่งไปเพชรบูรณ์ก่อนระยะทางสามร้อยสี่กิโลเพชรบูรณ์ตำบลท่าแดงนะฮะเป็นบ้านของเต๋าก็จะไปพักที่เพชรบูรณ์ก่อนคืนหนึ่งส่วนวันที่สองวันที่สองจะออกจากเพชรบูรณ์ขึ้นไปจังหวัดแพร่อยู่ที่ตำบลทุ่งโฮ้งเป็นบ้านของแบงก์ก็ระยะทางก็จะประมาณสามร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรอันนี้คือส่วนของวันที่สองส่วนวันที่สามวันที่สามเนี่ยจะออกจากแพร่ขึ้นจังหวัดเชียงรายเราจะไปนอนที่ภูชี้ฟ้าก่อนระยะทางก็สองร้อยหกสิบเก้ากิโลจริงๆมันไปได้หลายทางครับแต่ผมเซตทางเข้าเมืองไว้ก่อนระยะทางอยู่ที่สองร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรสำหรับวันที่สามส่วนวันที่สี่เราจะออกจากภูชี้ฟ้าขึ้นไปที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเป็นบ้านของพี่เอ็มระยะทางร้อยกว่ากิโลหนึ่งร้อยสิบสามกิโลก็เป็นวันที่สี่ก็จะเราก็จะอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับพิกัดคือวัดเสาเคียนนะฮะวันถัดมาเป็นวันที่ห้ารูทนี้จะสั้นแค่สามสิบแปดกิโลเราจะขึ้นเลียบแม่น้ำโขงขึ้นไปเราจะไปแวะสามเหลี่ยมทองคำก่อนเป็นทางผ่านห่างจากอำเภอเชียงแสนประมาณสิบกิโลนะฮะและเราจะวิ่งขึ้นไปที่จุดเหนือสุดแดนสยามที่อำเภอแม่สายในวันที่ห้ารูททั้งห้าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สวัสดีเช้าวันเดินทางวันที่หนึ่งนะตื่นเต้นว่ะตอนนี้เตรียมรถเสร็จแล้วมัดของเสร็จเมื่อกี้เหงื่อแตกเลยนี่ ก็จะมีเต็นท์นะครับเป๋าเมื่อกี้ไหว้ แม่ยานางรถไปแล้ว มีเก้าอี้กับกระเป๋ามัดท้ายรถ แต่ก่อนไปขอพูดอะไรหน่อยไอ้เหี้ยแม่งตื่นเต้นว่ะ ครั้งแรกนะเนี่ย ไม่ใช่ครั้งแรกมันไม่เหมือนครั้งแรกครั้งแรกคือบิดทะลุฟ้าหกร้อยกว่าโลรถเดียวเชียงใหม่แต่รอบนี้แม่งหลายที่ว่ะหนึ่งคืนสองคืนสามคืนกว่าจะถึงปลายทางอืม แล้วเอารถเหี้ยอะไรไปไม่เอาเอาสกูปปี้ไปไอสัตว์ <laughs> โอ้ยเหี้ยโคตรบ้าเลยเมื่อวานนี้กดเงินสดมาสามพันอืม สามพันน่าจะพอแหละสามพันนี้แค่ปลายทางนะสามพันนี้ก็คือต้องถึงแม่สายอ่ะสามพันจริงๆก็มีตังค์สำรองแหละแค่อยากลองดูว่าเงินสามพันเนี่ยจะถึงไหมแม่สายก็ต้องลอง save cost ดูก่อนเผื่อวันหลังไปอีกระยะแรกเดี๋ยวไปที่เพชรบูรณ์ก่อนเต๋ารออยู่ที่นั่นแล้วตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงนะน่าจะถึงเย็นๆแหละโอเคจะไปเลย ตอนนี้ถึงแล้วนะครับทุกคน ถึงปั๊มครับ ไอ้ที่แวะปั๊มเนี่ยไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยหิวน้ำหันมาอีกทีเอ้าขวดเก็บอุณหภูมิหายไปไหนวะไอ้เหี้ย ว่าแล้วไอ้ฝาท่อระบายน้ำเลยลงปุ๊บน่าจะขาดเลยอะไอ้สายที่คล้องอยู่น่าจะขาดเลยอะตอนแรกห้อยไว้ตรงแฮนด์คล้องไว้น่าจะขาดนะแต่เอ้ยยังไม่พ้นกรุงเทพเลยเออแวะซื้อน้ำก่อน นี่ตอนนี้อยู่ที่ปตทวังน้อยนะว่าจะไม่แวะหันมาอีกทีขวดน้ำหายเอ้าไอ้เหี้ยแวะซื้อน้ำก่อนเดี๋ยวจะไปต่อแล้ว ก็ตอนนี้แวะเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะ อยู่สระบุรีขาออก แต่เข้าเมืองแต่จะเข้าตัวลพบุรี เดี๋ยวโทรบอกไอ้เต๋ากันตั้งแต่ออกมายังไม่ได้บอกไอ้เต๋า เอออยู่ไหนเนี่ยเออพี่อยู่สระบุรีแล้วออกมาประมาณสิบโมงอ่ะ ไม่รู้อ่ะบ่ายสองบ่ายสามแล้วไม่รู้เหมือนกัน อ่าได้ได้โอเค มันรออยู่บ้านแล้ว โอเคเราไปต่อ ตอนนี้กำลังจะเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ น่าจะเหลืออีกประมาณสัก ร้อยกิโลจะจะถึงบ้านไอ้เจ้าเต่าครับ ตอนนี้มันก็รอที่บ้านแล้วแหละโทรหามาแล้วบอก bye bye ไม่น่าจะบ่ายตอนนี้บ่ายสามแล้ว น่าจะถึงสัก สี่ห้าโมงเย็นเนาะพอดี จริงๆแม่งก็น่าจะถึงบ่ายแหละ แต่ขี่เราขี่มาเรื่อยๆจะซัด จะยัดยาวเลนในก็ไม่ได้แม่งห่วงของหลังรถอีกห่วงไอ้นี่ก็ไหลดีเหลือเกิน โอเคอีกร้อยโลเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วนะ ก็น่าจะถึงบ้านน้องมันก็เย็นๆพอดี โอเคไปเลย Let's go
Ain't nobody like you. I could go a thousand miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody, ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile. I could listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to our favorite song. Walking on the street when you caught my eye, something about the way you move. No, there ain't nobody like, there ain't nobody like. So lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go a thousand miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high.
โอเค ตอนนี้อยู่ ปากทางบ้านมาแล้ว มันบอกว่ามีศาลพระภูมิอยู่หลังเดียว มึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยผมอยู่ตรงถนนเนี่ยพี่ตรงมาเลย เลี้ยวเลี้ยวขวามายัง
เข้ามาในซอยแล้วเนี่ย มึงออกมาตรงถนนนี่ แม่งมาแล้ว
อ้าวไม่ได้พาเลี้ยวขวา
ไอ้เหี้ยหมุดมึงปักอยู่ซอยนี้นี่
ใช่เหรอ
เออ
ตามมามา
เจ็ดเคเอ้ย
เรามันก็มีพลาดกันได้บ้างเลย
อยู่ไกลไหมเนี่ย เจอแล้วครับเจ้าถิ่นท่าแดงเพชรบูรณ์ เออวิวสวยดิ
ทำนาแล้วเหรอ
อะไรนะ
เขียวหมดเลย
ตอนทำนาเหรอ
เออ อันนี้เพิ่งปล่อยน้ำมาไง
เออ เออ
ไหนหมุดมาดูเลยพี่มันฝากผิดเหรอ
วัยรุ่นเยอะจังวะ
ผมก็เจอนี้ตลอด
โอ้เฮียวัยรุ่นบ้านเยอะจังวะ
เออดีแล้วพี่
ถึงแล้วครับที่หมายแรกท่าแดงเพชรบูรณ์พรุ่งนี้ออกแต่เช้านะเว้ย <laughs> จัดไปยอด เดี๋ยว เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไปคู่กัน เชียงราย
Mm. Oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love.
ครับ ตอนนี้เซียนเต๋าพามาตลาดตามธรรมเนียมเจ้าบ้านก็ต้องทำกับข้าวเลี้ยงทำไมเต๋าไม่ทำเหี้ยอะไรกูกินอะ อะไรนะ
ย่างปลา
<laughs> ย่างปลา
มีกระรอกอีกทำให้ดูหน่อยเย็นเนี้ย
ไอ้ยามีกระรอกด้วยไอ้เหี้ย ได้เสียได้เสีย อันนี้มีทุกวันเลยอ่ะ
วัน วันพุธแล้วก็วันศุกร์
อ๋อวันเป็นวัน ก็เป็นตลาดของชุมชนบ้านน้องมันนะ ไปเซเว่นดีกว่าวะ
เยอะนะ
ไปครบแล้ว
เยอะไหมพี่
เยอะดีเหี้ย
แต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะพี่นะ
ก่อนเป็นไงวะ
ก่อนเป็น เป็นในนี่หมดเป็นต้นข้าวหมดปลูกข้าวกันหมด ไม่มีร้านค้าอย่างนี้
อ๋อเพิ่งมามีใช่ไหม
เพิ่ง เพิ่งจะมามีรุ่น ได้ไหม
ไป นี่แหละ สิ่งที่กู
ฮะ
เบื่อที่สุดเลยคือการซ้อนท้าย เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไอสัตว์เบาะกันนิดเดียว
แถมไม่มีขาตั้งคู่ให้อีก
<laughs> เหี้ย
จริง ไม่เหมือนรถพี่นะ
ไอ้เหี้ย เอ็ม เอส เอส ไม่มีขาตั้งคู่เหรอเนี่ย โอ้โหเหี้ยกูเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้วิวแม่งได้อ่ะบ้านมึงอ่ะ
ยอดอ่ะ
ก็เป็นแค่ทาง สุดยอดวันนี้เพชรบูรณ์ ดีกว่าไปนอนรีสอร์ทนะ การได้ซึมซับกับคนพื้นที่น่าดีที่สุดแล้ว
Deep in love with you, baby, yeah. 'Cause your love is exceptional. I'm slipping away, yeah. Just like I am dreaming, walking around in this love haze. I wanna stay in this feeling, but let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay, I'm slipping away. Oh, so don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. But baby, I love the rush. It overflows.
ข้าววัยรุ่นบ้านเพชรบูรณ์เสร็จแล้ว ก็วันนี้น้องทำปลาเผา กับผัดเผ็ดกระรอก
ป่าด้วย
กระรอกป่าด้วย นี่มาซึมซับ นะ ชีวิตเด็กวัยรุ่น
ก็ไปหานอนวัดนะเรา
มึงจะนอนวัดเหรอเอาจริงวะเนี่ยไม่นอนวัดป่านะเต๋า
เอาจัดการเลยพี่ ลุย ปลายกให้
อ่าลุย
อ่ะพี่พี่ต้องลองนี่ของแซ่บ
อะไรวะ
หัว
ไม่กินกูไม่กินหัว
เฮ้ยลองดู ลองดูพี่ มันจะมันๆกว่าเนื้อพวกนี้ไง สับเนี่ยมันหายมันหมดเพราะมันอยู่ที่เขียง
ไม่เอาเต๋า
เอาไม่ผมอ่ะ
กูเห็นหน้าตามันแล้วกู
อยู่ที่นี่ต้องทมิน มันเป็นวัฏจักรของห่วงโซ่ รอบเนี่ยถ้าไม่ไปกินมันเนี่ย มันก็จะไปกินพวกพืชผงชาวบ้านทั้งหมด
อืม
มันต้องมีคนอย่างเราพี่
อ่า
เขาเรียกว่า กันภูมิกำเนิดให้มันพอดีพอดี
ควบคุมสมควบคุมสมสมดุลนะ
อ่าใช่ของห่วงโซ่มันไง
ควบคุมสมดุลของธรรมชาติ
อะไรที่มันเยอะไปมันไม่ดีหรอกพี่
อืมอะไรนี่มีเสือไหม
มีทุกอย่างเลยเมื่อวันก่อนก็ไปเจอหมีกินข้าวโพดอยู่หลักเลยนะ มีหมูป่า
เจอหมีทำไงวะยิงไล่มันหรือไง
มี ส่วนมากเจอหมีมันจะมันจะวิ่งหนีกันนะ หมีอ่ะ
คนวิ่งหนีหมีวิ่งหนี
หมีมัน ไม่หมีมันจะวิ่ง แต่แปลกอยู่อย่างนึงนะแถวตรงเนี้ยยิงปืนกันทุกวันเลยนะเช้าเย็นเช้าเย็นตูมต่างตูมต่างมันก็ยังจะมาหากินอยู่แถวที่ผมยิงหมีก็ตัวนึงเออ
อืม
หมีคมป่าไม้เข้ามาปล่อยไง
อืม
แต่มันก็มาหากินซะใกล้คนเหลือเกินแล้วเขาลูกนั้นมันใหญ่มากเลยนะ
เขาเรียกเขาอะไร
เขานวลจันทร์
ฮะ
เขานวลจันทร์
เขาเนินจันทร์ข้างหลังนั่น
แต่ก่อนที่ผมอยู่เรียกเขานวลจันทร์แต่โซนเนี้ยผมไม่แน่ใจ
ที่มัน
มันจะมีชื่อที่เขาเรียกทางการ หนูตัวเท่าแมวก็ยังมีเลยพี่ กระรอกตัวเท่าแมวก็มี